บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอย
ตำนานการก่อนแห่งเมืองนครปฐมซึ่งจานจารึกบันทึกเอาไว้อยู่ในรูปแบบของนิทานโบราณคดีเรื่องพญากงพญาพานเรื่องเล่าขานถึงการถือกำเนิดเกิดขึ้นของพระปฐมเจดีย์ซึ่งมีกวีเอกหลายท่านพรรณนาเอาไว้รวมไปถึงสุนทรภู่มหากวีกระดุมพีเมธีเอกของโลกได้รจนาเอาไว้ในคราที่เดินทางไปนมัสการองค์พระมหาธาตุหลวงแห่งยุคทวารวดี เมื่อปีพุทธศักราช 2385 มีใจความว่า ด้วยเดิมเรื่องเมืองนั้นทวัญราชเรียงพระญาติพระยากงสืบวงศา เอาพานทองรองประสูติพระบุตรา กระทบหน้าแต่น้อยๆเป็นรอยผ่านพอโหนทายร้ายกาจไม่พลาดเพลียงผู้ใดเลี้ยงลูกน้อยจะพลอยผลาญพระยากงส่งไปให้นายพรานทิ้งที่ทานน้ำใหญ่ยังไม่ตาย ยายหอมรู้จู่ไปเอาไว้เลี้ยงแก่รักเพียงลูกรักไม่หักหาย ใครถามไถ่ไม่แจ้งให้แพร่งพราย ลูกผู้ชายชื่นชิดสู้ปิดบัง ครั้นเติบใหญ่ได้วิชาตาปะขาวแก่เป็นชาวเชิงพนมอาคมขลังรู้ผูกหญ้าผ้าพยนต์มนจังงังมีกำลังรือฤทธิ์พิสดารพระยากงลงมาจับก็รับรบตีกระทบทับย่นถึงชนสารฝ่ายเท้าพ่อมรณาพระยาพานจึงได้ผ่านพบพดุงกรุงสุพรรณเข้าหาพระมเหสีเห็นมีแผล จึงเล่าแต่ความจริงทุกสิ่งสรรเธอรู้ความถามไถ่ได้สำคัญด้วยคราวนั้นคนเขารู้ทุกผู้คน ครั้นถามไถ่ยายหอมก็ยอมผิด ด้วยปกปิดปฏิเสธซึ่งเหตุผลเธอโกรธาฆ่ายายนั้นวายชนจึงให้คนก่อสร้างพระปรางประโทน แทนคุณตามความรักแต่หากว่าต้องเข็นฆ่ากันเพราะกรรมเหมือนคำโหน ที่ยายตายไม้ปักเป็นหลักประโคนแต่ก่อนพ้นมาเป็นช้านาน จึงสำเนียกเรียกย่านบ้านยายหอมด้วยเดิมจอมจักรพรรดิอธิษฐานครั้นเสด็จสับกลับมาหาอาจารย์เหตุด้วยบ้านนั้นมีเนินศิลาจึงทำเมนเกณฑ์พหลพลรบ ปลงพระศพพระยากงพร้อมวงศา แล้วปลดเปลื้องเครื่องกษัตริย์ขัตติยาของบิดามารดอนแต่ก่อนการ กับธาตุใส่ในตรุบรรจุไว้ที่ทำใต้เนินพนมประทมสถานจึงเลื่องลือชื่อว่าพระยาพาน ผู้สร้างฌานเชิงพนมประทมทอง พระปฐมเจดีย์อัครมหาสถูปสถานที่ตั้งตระหง่านผ่านกาลเวลามายาวนานนับพันปีมีการสันนิษฐานว่าพุทธสถานแห่งนี้ได้สร้างครอบรอบทับพระเจดีย์องค์เก่าก่อนถึง3 ครั้งด้วยกัน โดยเอกมหาเจดีย์องค์แรกเริ่มเดิมเป็นเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกสร้างขึ้นในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งชมพูทวีปพระองค์ทรงส่งสมณทูตเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอาณาเขตสุวรรณภูมิเมื่อราวปีพุทธศักราช 218 ถึง 300 ทำให้มีการสันนิษฐานกันว่า องค์พระมหาธาตุแห่งนี้คงมีรูปแบบคล้ายพระเจดีย์ที่เมืองสารจีที่สถิตสถาพรอยู่ตอนกลางของประเทศอินเดีย หรือคล้ายกับถูปารามเจดีย์ในเมืองอนุราชปุระเกาะสิงหนทวีป พระมหาเจดีย์องค์ที่สองพุทธสถานที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาจากสภาพซึ่งชำรุดทรุดพังหลังจากที่พระเจดีย์องค์แรกตั้งตระหง่านผ่านกาลเวลามาถึงเกือบพันปี โดยมีการสันนิษฐานกันว่ารูปแบบของพระเจดีย์องค์ใหม่ที่สร้างในราวปีพุทธศักราช 1000 เป็นสถาปัตยกรรมจากศรัทธาที่ชาวลังกาชื่นชมนิยมสร้างกัน มีลักษณะเป็นศิลปะแบบลังกา ยุคอนุราชปุระ เนื่องจากช่วงเวลานั้น พุทธศาสนาสายลังกาวงศ์ได้มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับชาวพุทธสมัยทวารวดี จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 1600 อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์และฮินดู จากอาณาจักรเจละของชาวขอม เข้ามาแผ่อิทธิพล จนทำให้พระมหาเจดีย์ที่ถูกสร้างในครั้งที่สองมองคล้ำชำรุดทรุดโทรมเพราะขาดการทำนุบำรุง หมดยุครุ่งเรืองลงไปในที่สุด พระมหาเจดีย์องค์ที่สามมหาสถานที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาจากพระเจดีย์องค์ที่สองด้วยการสร้างเสริมเติมส่วนยอดของพระเจดีย์ให้มีลักษณะเป็นปรางคล้ายยอดปราสาทขอม ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมล้ำค่าที่พุทธศาสนิกชนคนยุคสุโขทัยให้ความศรัทธา การบูรณาพระมหาเจดีย์ในครั้งนี้กระทำโดย พระมหาเถรศรีศรัทธา จุฬาราชมุนี ในราวปีพุทธศักราช 1800 ถือเป็นพุทธสถานแห่งบ้านเมือง ในสมัยที่กรุงศรีอยุธยาดำรงสถานะเป็นราชธานี ปูชนียสถานแห่งสุวรรณภูมิ พระมหาธาตุองค์ที่สี่คือสถูปเจดีย์ที่เห็นอยู่ในยุคปัจจุบัน ได้รับการรังสรรค์บันดาลขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระบรมนาถบพิตรพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่า พระเจดีย์องค์ที่สามพระบรมธาตุยอดปลาง ซึ่งมีขนาดใหญ่โตโอฬารอลังการมากที่สุดในสยามประเทศ ตกอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมสมควรที่จะได้รับการบูรณะพัฒนา ให้สวยสง่าโออาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป จึงทรงโปรดให้ช่างหลวงออกแบบใหม่ให้เป็นทรงลังกากลม ก่อร่างสร้างครอบพระเจดีย์องค์เดิมไว้ทั้งหมด อัครมหาพุทธเจดีย์องค์นี้ บูรณะตกแต่งต่อเติมเป็นเวลายาวนานถึง 15 ปีจึงแล้วเสร็จ และมีการสมโภชใหญ่ในปีพุทธศักราช 2413 พระมหาเจดีย์ที่ทรงเกียรติประวัติแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แดนดินถิ่นพุทธสถานที่ได้รับการขนานนามให้เป็น พระปฐมเจดีย์
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพ ลิงเพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบเรื่องจริง